วันนี้นะคะแซมก็อยากจะมาบอกต่อนะคะ แป้งพับที่แซมใช้แล้วชอบช่วงนี้นะคะ ใครที่เป็นสายชอบความบางเบานะคะ แล้วก็ชอบเนื้อแป้งที่เนียนนุ่มละเอียดนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะ เขาทำแป้งออกมาได้ปังมากๆเลย นี่เลยค่ะ Calista Cosme มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ เขามีทั้งหมด สาม เบอร์เลยทีเดียวที่แซมใช้นะคะ คือ ซี ซี ศูนย์สอง ผิวสองสีนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อของเขาคือบางเบาสบายผิวมาก สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาปกปิดได้ดี และก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยยังมีสารบำรุงนะคะ อย่างวิตามินอี และ ห้า ราชินีแห่งท้องทะเลค่ะ เห็นไหมคะว่าผิวหน้าของแซมนั้นดู bright มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยกระจายแสงนะคะ ทำให้ผิวของเรานั้นดูมีออร่าตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ แล้วแบรนด์นี้นะคะ เขาก็ใส่ใจมากๆเลย เพราะว่าเขาทำสีออกมาเป็น undertone เหลืองนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับสาวไทยแบบเราๆมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาแป้งพับดีๆนะคะ แซมก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ Calista Cosme ค่ะ